ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เราพบกันนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กๆพบกับคุณครูในวันอะไรคะวันนี้ตรงกับวันพุธที่เท่าไหร่เอ่ย ที่เท่าไหร่คะวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 24 เดือนสิงหาคมนะคะพุทธศักราช 2554 เป็นยังไงคะเรียนรู้กันไปแล้วหนึ่งกลุ่มสาระนั่นก็คือกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศเด็กๆได้รับความรู้มากไหมคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับอะไรคะ เลขโอ้ภาษาต่างประเทศนะคะมันคืออะไรลูกได้รับความรู้เกี่ยวกับ อะไรคะ เกี่ยวกับ สัตว์ที่อยู่ในทะเลนะคะมีอะไรบ้างคะ ปลา ภาษาต่างประเทศเรียกว่าอะไรเอ่ย ปลาก็คืออะไรคะภาษาต่างประเทศ ฟิชและมีอะไรอีกนะ มี อะไรนะคะ Sea horse sea horse แปลว่าอะไรคะ ม้าน้ำไม่ใช่ม้าลายใช่ไหมคะ sea horse ก็คือ ม้าน้ำมันอาศัยอยู่ในน้ำมันก็ต้องเป็นม้าน้ำนะคะต่อไปค่ะต่อไป มีอะไรอีกนะ ปลาดาวปลาดาวภาษาอังกฤษว่าไงคะปลาดาว อะไรนะคะ ปลาดาวก็คือ starfish นั่นเองนะคะเด็กๆฝึกเขียน คำศัพท์ให้เป็นประโยคใช่ไหมคะI can see ฉันมองเห็นอะไรบ้างล่ะในท้องทะเล I can see อะไร I can see a fish ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้เขียนประโยคในภาษาต่างประเทศนะคะนั่นก็คือ I can see a fish ใช่ไหมคะ I can see อะไรอีก a starfish ได้ไหมคะ ได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไปฝึกเขียนต้องไปฝึกอ่านนะคะแล้วก็สามารถนำภาษาต่างประเทศนั้นไปสนทนากับชาวต่างชาติได้นะคะ เราพบกันในชั่วโมงที่2เด็กๆน่ารักมากทั้งกลุ่มที่1กลุ่มที่2แล้วก็ปลายทางนะคะก่อนเรียนค่ะเรามาเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเคลื่อนไหวกันนะคะทั้งหมดยืนตัวตรงค่ะเรามาเคลื่อนไหวในเพลงสนุกสนุกนะคะ ปลายทางพร้อมค่ะ ต้นทาง สะสมคะแนนกันนะคะ เพลงสนุกสนุกค่ะ อ้าวน้องลูกเกดสู้ไม่สู้
แล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตักแล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสักหลัดแขนแล้วตบมือสักหลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวหักงกหัวแล้วยักเอวหักงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แตะแตะแตะแล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสักหลัดแขนแล้วตบมือสักหลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว หักงกหัวแล้วยักเอวหักงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แตะแตะแตะแล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสักหลัดแขนแล้วตบมือสักหลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว หักงกหัวแล้วยักเอวหักงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
อ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะอ้าวปรบมือหน่อยโอ้โหทุกคนเก่งมากเลยเตรียมความพร้อมได้ยังยอดเยี่ยมนะคะคุณครูให้คะแนนเด็กๆค่ะคนละ 1,000 คะแนนค่ะ รวมไปถึงปลายทางด้วยนะคะเมื่อพร้อมแล้วสองตาดูค่ะลูกสองตาดูพร้อมๆกันค่ะ เยี่ยมมากเมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันในสไลด์เลยนะคะในสไลด์บอกว่าเรื่องราวในวันนี้ที่คุณครูนำเสนอก็คือการบวกที่ทำให้เด็กๆทำไมคะเพลิดเพลินนั่นเองนั่นก็คือการบวกพาเพลินนะคะ เอาอ่านพร้อมกันค่ะการบวกพาเพลิน